สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือช่อง jumpol เกษตรยุคใหม่ Channel ครับ นำพาท่านผู้ชม จะไป ดูการ ขุดบึงสระหนองกกหนองในนะครับ หนองกกหนองในก็เป็น ความรับผิดชอบของอบต.โนนสำราญนะครับแล้วก็สส จังหวัดนครราชสีมาเขต ห้านะครับโครงการนี้ก็ เพื่อที่จะช่วยเหลือ เกษตรกรตำบลโนนสำราญ อันนี้ก็ทางไป สระ บึงหนองกกหนองในนะครับ ตอนนี้ก็ พื้นที่ก็ ฝนทิ้งช่วงท่านผู้ชมเนี่ยยัง แต่ก็ข้าวก็ยังเขียวอยู่แต่ว่าพื้นดินยังขาวท่านผู้ชมสังเกตดูเนี่ย อันนี้คือบ้านน้อยท่านผู้ชมครับเนี่ย บ้านน้อยก็มีมานานแล้วครับเป็นเป็นร้อยปีแล้วท่านผู้ชมนั่นแหละผมเกิดมาก็เจอเลยนะ บ้านน้อย เอ่อเขาก็เรียกตัวว่าบ้านน้อยแหละแต่ว่าการปกครองก็ยังขึ้นกับบ้านแก้งสนามนางท่านผู้ชมครับนะ อ่าผู้ใหญ่บ้านก็ต้องมาดูแล บ้านน้อยนี่ก็มีหลายสิบหลังคาเรือนนะท่านผู้ชมนะฮะก็เยอะนะฮะเนี่ย แต่ก่อนน้อยๆนะท่านผู้ชมมีไม่กี่หลังนะฮะ มีสี่ห้าหลังตอนนี้ขยายลูกขยายหลานเขาเยอะมากครับนี่ เป็นชุมชนได้เลยเนี่ย อันนี้ลูกหลานนี่ก็ สร้างมาก็ สี่ห้าปีแล้วท่านผู้ชมครับนะ แต่ก่อนก็ ทางเกวียนท่านผู้ชมครับนะทางเกวียน อันนี้ก็ไปบ้านละหารนานะท่านผู้ชม อ่าบ้านละหารนา อ่า ตำบลละหารนาอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่นครับ ก็ไปประมาณสักสามกิโลท่านผู้ชมจากนี้ไป อ่านะฮะ อ่า ผมก็ไปมาเรื่อยๆอยู่นะถ้ามีงาน ต่างๆนะบ้านแก้งสนามนางก็จะไป ท่องเที่ยวนะฮะ แล้วก็จะมี อ่าทั้งบ้านละหารนาหรือบ้านแก้งสนามนางเขาก็จะมีญาติของเขานะครับ ต่อประสานงานกันอยู่เรื่อยครับมีครอบครัวมี แต่งงานกัน ก็ ไปมาหาสู่กัน เรื่อยๆอยู่ครับระหว่างบ้านแก้งสนามนางท่านผู้ชมครับเนี่ย บึงสระนกกงน้องในครับ ไปดูว่า โครงการนี้ ก่อสร้างมาได้เท่าไหร่ละ ท่านผู้ชมครับเนี่ยเนี่ยอันนี้คือ คลองส่งน้ำนะทำเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ก็แล้วแต่ บึงสระ ของตรงในที่จะ ทำให้เป็น บึง ขนาดขนาดใหญ่นะฮะ กิโลกว่าท่านผู้ชมครับนะห่างจากบ้านแก้งสนามนางสักกิโลกว่าเองครับเนี่ย โครงการใหญ่มากท่านผู้ชมครับลงทุนหลายร้อยล้านโครงการใหญ่มากครับ โครงการแหล่งเก็บกักน้ำหนองกกหนองในท่านผู้ชมครับโครงการใหญ่นะครับเนี่ย มูลค่าก่อสร้างนี่สองร้อยล้านนะครับเนี่ย คนงานก็จะได้มาจากบ้านแก้งสนามนางท่านผู้ชมครับนะฮะก็อยู่ ตรงนี้เป็นจุด เอ่อ ทำ เหล็กนะฮะนี่ ดัดเหล็กงอเหล็ก หน่วยงานต่างๆครับ โครงการนี้ก็ทำมาแล้วสามเดือนท่านผู้ชมครับนะฮะ จะแล้วเสร็จก็ประมาณสิ้นปีนี้แหละฮะ ถนนก็ ลูกรังนะฮะ รถก็วิ่งได้ตลอดท่านผู้ชมครับเนี่ย หินขนาดใหญ่นะก็เตรียมวางไว้ ที่ ผิวคันของถนนนะฮะเพื่อ ป้องกันน้ำครับ เตรียมให้หมดแล้วครับเนี่ย ของ สันของเขื่อนแล้วก็ ความสูงนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ย ความสูงของ เขื่อนครับ ขึ้นที่ รองรับ น้ำของเกษตรกรตำบลโนนสำราญครับ หลาย เป็นหมื่นไร่ท่านผู้ชมครับ พื้นที่นี้ก็ สามารถที่จะ ให้บริการเกษตรกร ได้ทั่วถึงครับไม่แล้งนะฮะต่อไปคงไม่แล้งละ การของอบตโนนสำราญนะครับแล้วก็สส จังหวัดนครราชสีมา พื้นที่เขตห้าครับ คลองระบายน้ำก็ทำไปแล้วท่านผู้ชมครับเนี่ย เนี่ยมีคลองสันเขื่อนท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะ สันแล้วก็ความสูงของสันเขื่อนครับ อันนี้คือประตูระบายน้ำท่านผู้ชมครับเนี่ย เก็บกักน้ำขนาดใหญ่ครับ หนองกกหนองในครับ ประตูระบายน้ำก็มีหลายที่นะท่านผู้ชมครับนะ เดี๋ยว โครงการเสร็จแล้วก็จะได้ ขับรถรอบ หนองกกหนองใน ให้ท่านผู้ชมได้เห็นครับช่วงนี้ก็ ยังวิ่งรอบไปได้ครับ ถนนก็จะเป็นถนน ลูกรังนะฮะช่วงนี้ ลูกรังวิ่งรอบ แหล่งเก็บกักน้ำได้ครับ ประตูระบายน้ำครับ แล้วลักษณะก็เหมือนกันหมดทุกประตูเลยท่านผู้ชมนะฮะดูประตูนี้ก็ก็เท่ากับดู ทุกประตูแหละ ด้านหน้าแหล่งเก็บกับน้ำ หนองกกหนองในนะฮะก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ อันนี้ก็ท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะ จะมี ท่อพลาสติกนะฮะ เป็น ส่งน้ำให้กับเกษตรกรครับ อันนี้ก็ทำไป ถึงที่ไร่ที่นาแล้วนะครับเราจะพาไปชมครับ ผู้ชมครับเนี่ยฮะเนี่ย นี่คือคลองส่งน้ำนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็พร้อมที่จะ บริการกับเกษตรกร ตำบลโนนสำราญครับ เนี่ยท่านผู้ชมก็คลองส่งน้ำครับก็ไป ทุกพื้นที่ของเกษตรกร ตำบลโนนสำราญครับ หลักๆก็บ้านแก้งสนามนางบ้านน้องสมงบ้านน้องโดนบ้านหินลาดนี่แหละหลักๆครับ แล้วก็จะไปทาง เขตพื้นที่ของ บ้านกอก บ้านโนนสำราญ ทางเหนือขึ้นไปอีก ช่วงนี้ก็ วางท่อแล้วก็ถมเรียบร้อยแล้วครับ บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านแก้งสนามนางครับ นี่ขุดท่อ มาที่บ้านแก้งสนามนางนะครับแล้วก็ ไปพื้นที่ไรนา ในเขตอบตโนนสำราญครับ อันนี้ก็อยู่หน้าโรงเรียน บ้านแก้งสนามนางครับ อันนี้ผ่านเวลาไปประมาณหนึ่งเดือนท่านผู้ชมครับนี่ก็ถมเรียบร้อยแล้วนะฮะเนี่ย คลองส่งน้ำที่ เอ่อ ได้ท่านผู้ชมช่วงที่เขา ก่อสร้างนะฮะตอนนี้ถมเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็บริเวณพื้นที่ โรงเรียนบ้านแก้งสนามนางนะครับ ตำบลโนนสำราญอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับ อันนี้ก็ เตรียมที่จะมาต่อท่ออีก บางส่วนก็เสร็จไปแล้วครับ